เปิดภาพเกรท วรินทรถูกสาวสวยคนนี้หอบช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ เป็นโมเมนต์สุดน่ารัก เมื่อหนึ่งในผู้บริการช่องสาม คุณตู่ปิยวดี ได้ลงคลิปเบื้องหลังงานพรหมลิขิต แฟนมิทติ้ง แจ็คกี้ ชาเคอลีน ได้หอบช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์พระเอกในดวงใจอย่างเกรท วรินทร ในคลิปนี้คุณตู่ได้เขียนแคปชั่นว่า ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนนะคะ แฮชแท็กยังก่อน แอท เกรท อันเดอร์สกอร์ไรเดอร์ สิบ แอท แจ็คกี้ แจ็คคาริน แฮชแท็กพรหมลิขิต แฟนมิทติ้ง จะชาตินี้ชาติไหนหัวใจคือเธอ แฮชแท็กพรหมลิขิตแฟนมิทติ้ง ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เชียร์กันอย่างมากมายค่ะ